เป็นน้ำอีอ่ำละต้ม
<laughs> ปัจจุบันยอมขนคือจังยอมผือนี่ติ <laughs> ต้มเอา
มันนิดเดียวเอง
นี่พี่บอยจะทำความสะอาดขนนกนี่น้อง
อ่ะเอามาลงทีละจุ่ม
ใช้ซันไลท์ใช่ไหมคะ ไอ้บอกว่าใส่ซันไลท์ใส่เบิง
นะเก้าอี้มานั่งเย็ดกันได้ตัวลูก
เออ
แล้วก็ยกต่อแล้วก็ยี่มานั่งต่อกันฝั่งนู้นมันจะได้ล่มๆแล้วก็ยี่มาของไผ่ของมันเร็ว
ให้กำลังใจไอ้ อ่ะ ยกเลย
ตรงนี้เราก็เอาลง
ไอ้แล้วเอาฟูอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เนี่ยเบิ้งขยำแบบนี้
อ่ะ พี่บอยยังไม่ได้นอน ไปงานมาแต่เมืองเลยเนาะ
ไปที่จังหวัด
เออ
เออ สีมันออกวะค่ะ
ออกแน่อยู่แต่ว่ามัน
อ่า
ก็ดีกว่าเขาบลางทีนี้มันก็จะไม่เหนียวเพราะว่ามันไม่รู้ไปโดนไขมันโดน
กับว่า
ฝุ่นโดนอะไรมา
จักฝุ่นจักกัน ขี้ดินขี้ฝุ่นนี่ จังสิล่ะพี่น้อง
อยู่น้ำสองไหม อยู่สองน้ำสองก็ได้
เตรียมความพร้อม อันใดที่ยังใส่ได้เฮาก็ซ่อมแซมทำความสะอาด
เดี๋ยวพี่ซักเองเธอไป อืม
พัด
ทีนี้ก็ เอาลงประมาณทีละ20เลย คนนั่งอยู่
แล้วก็ล้างน้ำสองน้ำสามน้ำ สามน้ำ
มีให้เติมมาจังหน่อยบ่ ไปซื้อให้เติมมาหยอดเลย
ต้องโทรบอกแตกสื่อมาก
แล้วเขาก็ไปตากอยู่เดินปูน
มองหน้าบ้านคุณก็ได้ลูก
แดดดีดีตัวเป็นใจอยู่มั้ง หีดออกหีดออกคน
ก็คนละฝั่งไง
เอานั่งเอาเก้าอี้มานั่งลูกมันจะได้ไม่ปวด
เออ ช่วยกัน <laughs> เพิ่งเอาลวด น้องๆตอนแรกก็ซ้อมอีกว่าล่ะ
น่าจะซ้อมครับ
ซ้อมเอาลงเพลงแล้วแม่นบ่
ควร
ใช้สั้นไล่อีก น้องๆก็ซ้อมพี่น้องซ้อมกลางเว้นก็ซ้อมกลางคืนก็ซ้อม ไอ้ เออ สีมันก็สิออกอยู่แต่ว่ามัน ก็สิฟูขึ้นกว่าเก่าเด้อบัดนี้
ขยี้นานๆหน่อยลูก ให้มัน
ว่าสีมันก็ยังอยู่อยู่
คือมาเนาะบาดนี่บัดกูสิใส่
<laughs> มันเป็นจังสีตัวตกบายมากนะ
ระวังน้ำมัน
บายมากเราเป็นจังสีโลนเนี่ยพี่น้อง
ไม่ได้อะไรนะ กระเป๋านั้นอ่ะ
เราก็
แมนเหนียว
คัดชุดแล้วก็ซักขนแบบนี้ ทุกปีเอออันดี เอาสิไข่กว่าบ่ซักอยู่บ่ ช่วยกัน น้องๆก็ซอย ล้างสามน้ำ
เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้เอาอยู่
<laughs> สวัสดีค่ะ สู้เด้อ
ไม่เอาก็ได้ก็เอาอยู่นะ
คนทางนั้นใส่เกาะอกหลินแล้ว ให้มันออกตลอดเดี๋ยวก็ได้
ฟิวไม่ต้องทำมาเยอะขนาดนั้นก็ได้มันรูดไม่
ไปเบิ่ง ขนเฮาหลายหลายสีหลายอัน
น้อยแค่ไหนหายใจเลย
ที่คิดว่ามันทำที่คิดว่าทำแล้วสะอาด
ประมาณ
กำมือเดียว
ขยี้ให้มันแบบสะอาดเด้อพันเนี่ย
อ่ะ
มันสำคัญอยู่ตรงเนี่ยมีน้ำแร่
นี่พี่น้องเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปพึ่งได้มัน
ช่วยหน่อยสิ
หัวกระเหตุนานมาก
อ่ะ
ไม่เป็นไร
หีดออกหีดออก เอา
ใช่ข้างในมันใช่
ขอกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ <laughs> ซักขนแล้ว
เริ่ม
เริ่ม
ครับ
มาซักขน
เริ่มไปซื้อให้เตือนอยู่ในบ้านไหมไอ้เนี่ย
ให้เติร์
เออเฮียนมีนิ่มนี่ก็ได้ขวดเดียว
ก็เอากุญแจมาเนี่ย
สองขวดก็ได้ครับผม
ไม่จะเอาขนมไปให้แม่
แขนอยู่เรื่อง
ฮะ อ่ะ
เปิดน้ำใส่อยู่เลย
เออ ซักรวยๆอันนี้รอบปูซาแลมคอยเอาไปที่เดียว อ่ะ
โอ้
เป็นไรหรอก
มาเบิ่ง ไข่เพียขนหลายแห้ง
อยู่คนเดียวเด็ก
แต่ละปีลงทุนขนบ่แม่นหน่อย นี่
ค่ะ
<laughs>
ใช่
ไปปักตะไคร้สิลูก
สงสัยต้องท่วมแน่เลย
น้ำท่วมเลยนะ
<laughs>
ไม่ใช่มาหยุดนะท่วมเลย
เออ
บ้านพักก๋วยเตี๋ยว
สีออกบ่
ออกครับ
บ่เป็นหยังดอก มันออกมันก็ออกว่าเบิด สียังแน่นอยู่
ไอ้เขาเอาไปขายเหรอหรือว่าเขาเอาใช้
ไม่ยอมใช้ไง
ใช้ต่อได้อยู่
ไม่ได้ยอ
เออไม่ใช่ยอมละรับใช้พูดผิด
แล้วใช้
อืม
ซัก
น้องๆก็ช่วยกัน
ซักซัก
ซัก ไหม
คือเป็นขึ้นมาแล้วฮึ
อย่าลืม
เออเอา
มั่นใจเหรอ
ซอยกันลูกซอยกัน สู้ๆนะ <laughs>